กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักใครชัด ใครต้องตัดใจ ชาวเมษความรักเดือนนี้ ตรงไปตรงมา พฤษภความรักต้องการความมั่นคง เมถุนหัวใจกำลังลังเล กรกฎความรักผูกกับความรู้สึกเก่า สิงห์ความรักต้องการการยอมรับ กันย์ความรักเดือนนี้ ใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจ ตุลความรักคือการตัดสินใจ พิจิกความรักลึก แต่ก็เจ็บง่าย มังกรความรักจริงจัง กุมความรักไม่เหมือนใคร คุณต้องการคนเข้าใจ มีนความรักคือความรู้สึก ถ้าใจยังฝืน คุณจะเหนื่อย กุมภาพันธ์นี้ ไม่ได้บอกให้ใครเลิก หรือคบกันต่อ แต่บอกให้ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แล้วกลับมาพบกับ KarmicKensho ในคลิปถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ